เกมไม่ใช้เน็ตกันบ้างนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมไม่ใช้เน็ตอยู่เนี่ยแล้วก็เป็นเกมออกใหม่ด้วยเนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยครับก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Your gravity. Burn me alive with your cutting stare, crushed in the
เกมแรกที่เป็นเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันอีกนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Song of Conquest Mobile นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นแต่ละอาณาจักรนะครับที่เราเลือกนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะต้องไปแย่งชิงพื้นที่หรือว่าไปผจญภัยหรือว่าเราเนี่ยจะต้องปกป้องพื้นที่ของเราจากศัตรูซึ่งเราเนี่ยยังสามารถเลือกฝั่งได้ด้วยว่าเราเนี่ยจะเอาฝั่งไหนนะครับมันก็จะมีสี่ฝ่ายที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้แล้วก็สี่ฝ่ายนั้นก็จะมีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันไปด้วยแล้วก็ความสามารถของทีมหรือว่าความสามารถของทหารของเราเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นการสำรวจซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการผสมผสานการบริหารจัดการบ้านเมืองเข้าไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดทหารหรือว่าเพิ่มเติมทรัพยากรให้แก่ตัวละครของเราก็ได้เช่นเดียวกันกราฟิกเป็นในเกมเนี่ยก็น่าจะเป็นกราฟิกที่ไม่กี่สเปคเลยนะมันจะเป็นแนว Pixel Art หน่อยๆด้วยเหมือนกันภาพมุมมองจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ที่ผสมแนวบริหารจัดการบ้านเมืองอยู่เนี่ยนะครับเกมนี้ตอบโจทย์มากๆแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆมากมายเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันอีกเกมนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้มีเกม พี ซี ค่อนข้างที่เยอะนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า As Far As The Eye นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นชนเผ่าเล่ร่อนนะครับที่เขาเนี่ยจะต้องออกเดินทางไปยัง The Eye นั่นเองนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางของโลกนี้นะครับเพราะว่าภัยธรรมชาติเนี่ยกำลังจะคืบคลานเข้ามาก็คือภัยน้ำท่วมนั่นเองนะครับเขาเนี่ยจะต้องออกเดินทางไปถึงจุดนั้นให้ได้แต่ว่าในระหว่างการเดินทางเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องหาอาหารไปด้วยหาทรัพยากรเลี้ยงชีพไปด้วยเช่นเดียวกันตัวเกมนะครับจะให้เราเลือกชนเผ่าได้ว่าเราเนี่ยจะเอาชนเผ่าไหนมาเล่นแล้วก็แต่ละชนเผ่าเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปในเรื่องของการ หาทรัพยากรด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการเดินทางแบบแนว Turn Based อาร์ พี จี แล้วก็ผสมแนว Roguelike เข้าไปด้วยนะครับในการเดินทางเนี่ยเมื่อเราเดินไปถึงจุดหนึ่งนะครับมันจะนับเป็น turn ไปยิ่งเราเดินไปเยอะเท่าไหร่น้ำก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกันแล้วก็เมื่อเราตายนะครับเราเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี skill ให้เราอัปเกรดค่อนข้างที่เยอะแยะเลยทีเดียวเกมแนว Roguelike อาร์ พี จี แล้วก็ เป็นแนวยิงซอมบี้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Gearing Up นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องนำเหล่ารถถังของเราเนี่ยครับไปต่อสู้กับซอมบี้แต่ว่าในการขับรถถังของเราเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเพิ่มอาวุธปืนให้แก่รถของเราได้ไปต่อสู้กับซอมบี้ให้ได้นั่นเองนะครับยิ่งเราเนี่ยเล่นไปเยอะเท่าไหร่ตัวรถของเราเนี่ยก็จะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีอาวุธปืนที่ค่อนข้างจะแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ตัวเกมเนี่ยมันจะบวกผสมแนวผสมของเข้าไปด้วยนะครับถ้าเราเนี่ยเกิดการสุ่มอาวุธปืนได้ปืนที่ซ้ำกันนะครับเราเนี่ยสามารถนำเอามาผสมของเพื่อเปลี่ยนเป็นปืนเลเวลใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนาะภาพกราฟิกต้องบอกว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันอีกเกมนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า A Perfect Day นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องย้อนเวลากลับไปในยุคที่เราเนี่ยอยู่ในช่วงวัยประถมนะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปทำภารกิจเพื่อให้ผู้คนเนี่ยมีแต่วันสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีตัวละครที่เราได้ไปพบเจอกันมากถึง สิบเอ็ด ตัวละครหลัก แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันไปด้วย ในเรื่องของการพูดคุยต่างๆนะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับตัวเกมนี้เป็นเกมเนื้อเรื่องนะก็คือจะมีเนื้อเรื่องถามตอบเลยแล้วก็ในการถามตอบจะส่งผลต่อตัวเกมด้วยนะครับแล้วก็งานภาพของตัวเกมนี้จะเป็นแนวอาร์ตเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบภาพสวยๆนะครับเกมนี้ภาพสวยมากนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแนวภาพวาดเลยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมีความลึกซึ้งภายในตัวเกมอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะยังอยู่เกม พี ซี กันอีกเกมนะครับแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมภาคใหม่สำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Snufkin Melody of Moomin Valley นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็น Snufkin และ Moomin เนี่ยที่เขาเนี่ยจะต้องช่วยเหลือหุบเขาที่เขาอยู่ให้ได้นะครับเพราะว่าหุบเขานี้นะครับกำลังโดนตัวของมนุษย์บุกรุกรานเพื่อจะขายให้เป็นของนายทุนนั่นเองนะครับก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เปิดโลก Open World ให้กับผู้เล่นมากๆเพราะเราเนี่ยสามารถเดินไปไหนก่อนก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับแล้วก็ในการเดินต่างๆเนี่ยมันก็จะมีทั้งตำรวจมีทั้งสัตว์ต่างๆ หรือว่ามีทั้งตัวของป่าไม้ต่างๆ ให้เราได้ไปเจอกันก็ได้เยอะแยะมากมายแล้วก็ภาพภายในเกมเนี่ยจะเป็นงานอาร์ตเลยทีเดียวนะครับตัวเกมนะครับจะเน้นการลอบเร้นซะส่วนใหญ่จะไม่ได้เน้นการต่อสู้ระหว่างตัวละครกับฝ่ายศัตรูนะครับจะเน้นการลอบเร้นในการทำภารกิจต่างๆ เท่านั้นก็พอแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องแล้วก็จะมี cutscene ให้เราได้เห็นกันด้วยนะครับค่อนข้างจะมีความสวยงาม มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Pixel Art แล้วก็มองหาเกมแนว Pixel Art น่าเล่นสนุกสนุกแล้วก็เป็นแนว Action อาร์ พี จี ผสมแนว Roguelite ด้วยเนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Pixel Clan นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Pixel Clan เนี่ยจะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Roguelite ที่เราเนี่ยจะเล่นตามด่านเล่นตาม chapter ไปเรื่อยๆซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถจัดทีมตัวละครมาอยู่ในทีมของเราได้ด้วยทีมเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นคลาสไปด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีทั้งการอัปเกรดสวมใส่อุปกรณ์ ติดตั้งอาวุธต่างๆ ได้ด้วยเหมือนกันตัวเกมเนี่ยครับมันก็จะมีระบบ auto ที่ให้ผู้เล่นเนี่ยปล่อยให้มันเล่นเองก็ได้นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจเล่นในการสู้ฟาร์ม dungeon เนี่ยก็สามารถเปิด auto ในการช่วยสู้ได้ด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ไม่กี่สเปคเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวสนุกสนุกเล่นมันเพลินอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Rogue Runner นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Rogue Runner เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่จะออกไปผจญภัยเพื่อต่อสู้กับปีศาจนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีฮีโร่หรือว่ามีตัวละครที่เราเล่นกันเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตัวเกมนะครับก็จะมี skill อัปเกรดระหว่างการเล่นให้ด้วย เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ตัวละครของเรานะครับตัวเกมนะครับแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย เราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมให้แข็งแกร่งเพิ่มเติมขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันกราฟิกเนี่ยมันจะออกธีมแนวแบบ dark dark หน่อยภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวกีฬากันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Volleyball King นั่นเองนะครับสำหรับ Volleyball King เนี่ยจะเป็นเกมแนววอลเลย์ที่เราเนี่ยจะแข่งกับ เอ็น พี ซี นะตัวเกมนี้เป็นเกมเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะแบ่งฝั่งทีมละสามคน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีคลาสของผู้เล่นด้วยนะครับทำให้ตัวของทีมของเราเนี่ยทำคะแนนได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า status ของตัวละครมันเยอะนะครับเนาะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเหมือนกันแล้วก็ตัวละครภายในเกมเนี่ยมันก็มีเยอะให้เราได้จัดทีมกันนะครับตัวเกมเนี่ยก็เป็นเกมไม่ใช้เน็ตด้วยนะเอาไว้ติดเครื่องเล่นเพลินๆได้เลยกราฟิกมันจะเป็นแนวสไตล์อนิเมะแล้วก็มุมมองในการเล่นจะเป็นมุมมองด้านข้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมสนุกสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีความซีเรียสภายในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Dev City นั่นเองนะครับเกม Dev City เนี่ยจะเป็นเกมแนว Sandbox Life Sim หรือว่าจำลองสถานการณ์รับบทเป็นคนหนึ่งที่จะต้องหาเงินมาใช้หนี้ให้กับหัวหน้าแก๊งในเมือง ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราหาเงินมาใช้หนี้ให้หมดภายใน สิบ วัน ถ้า เราใช้ไม่หมดนะครับเรานี่จะโดนแก๊งอาชญากรรมจัดการนั่นเองนะครับซึ่งในการทำงานหาเงินมาใช้หนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายงานเลยนะครับเรานี่จะเลือกเป็นงานสุจริตเองหรือว่าเราเนี่ยจะไปอยู่ในสายงานด้านมืดก็ได้เช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าเราเนี่ยจะเลือกตรงไหนแล้วก็ตัวเมืองเนี่ยจะเป็นเมืองแบบรูปแบบ Open World นะครับให้เราเดินไปหางานหรือว่าเดินไปทำภารกิจได้เลยตัวเกมนะครับจะมีฉากจบอยู่สี่แบบด้วยกันนะครับสามารถดูกันได้เลยนะครับว่าเราเลือกแบบนี้จะเป็นแบบไหนตัวเกมมีมินิเกมระหว่างการเล่นด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังรับรองระบบจอย controller มาสวมใส่ให้แก่ตัวเกมด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว pixel art แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมเสียตังค์นะฮะสำหรับใครที่จะต้องเล่นเกมนี้เนี่ยสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมดังที่เปิดให้บริการบนมือถือกันอีกเช่นเคยอย่างเจ้าตัว Resident Evil สาม Remake นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Resident Evil สามเนี่ยเป็นภาคต่อจากภาคที่สองเลยเป็นอีกภาคหนึ่งที่มีความน่าสนใจแล้วก็มีความบู๊มากๆนะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนภาคนี้ค่อนข้างจะมีความบู๊มากกว่าภาคที่สองแต่ว่าธีมของเนื้อเรื่องเองเนี่ยมันจะเป็นธีมที่เกี่ยวกับภาคสองโดยตรงนะเมืองก็เหมือนกันแต่ว่ามันจะเปลี่ยนทีมอีกทีมนึงตัวละครในภาคนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เป็นผู้หญิงนะครับเนาะส่วนภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างที่มีความสวยงามมากๆก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นนะครับก็ยังอิงตาม พี ซี เลยเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับเกมที่ทำออกมาคล้ายตัวของเกม Dark Souls กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Titan Soul นั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Dark Souls ซึ่งเขาเนี่ยให้เราเนี่ยรับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เราเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับเหล่าทวยเทพซึ่งในการต่อสู้กับเหล่าทวยเทพเนี่ยเราเนี่ยจะต้องหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อไปต่อสู้กันแล้วก็ในระบบการต่อสู้ของเกมนี้จะมีระบบ stamina ระหว่างการต่อสู้ด้วยนะเมื่อเราฟัน stamina ของเราเนี่ยจะลดลงถ้ามันหมดนะเราเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยศัตรูเนี่ยจะเข้ามาโถมเรารัวๆนะครับเราเนี่ยจะต้องคำนวณระหว่างการเล่นด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้แล้วก็เกมนี้เล่นด้วยระบบ OFFLINE ได้ด้วยนะครับตัวละครที่เราฆ่าไปหรือว่าศัตรูที่เราฆ่าไปเนี่ยจะมีไอเทมระหว่างการเล่นด้วยเราเนี่ยสามารถหยิบจับมาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันกราฟิกมันจะเป็นกราฟิกแนวสไตล์ polygon เนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวต่อสู้เล่นเพลินๆเล่นมันมันกินบ้างแล้วก็บวกผสมเกมแนววางแผนกลยุทธ์เข้าไปด้วยอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า King League ทู นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมภาคต่อเป็นเกมภาคสองกันแล้วนะครับซึ่ง King League ทู เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องนำเหล่านักรบต่างๆเนี่ยเพื่อไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูนะครับตัวเกมจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ติดตามกันด้วยนะครับส่วนระบบการเล่นของตัวเกมนี้นะครับจะเป็นระบบการเล่นที่เราเนี่ยสามารถปล่อยให้ตัวละครเนี่ยโจมตีฝั่งศัตรูได้เองนะครับตัวเกมยังสามารถจัดทีมตัวละครได้มากถึงห้าตัวละครเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับส่วนงานภาพของตัวเกมนี้นะครับจะเป็นงานภาพแบบแนวอาร์ตหน่อยๆนะจะมีความสวยงาม มากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยเราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีคลาสที่เลือกเล่นได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างนะครับแล้วก็เป็นเกมคนไทยสร้างกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Time Line นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นหญิงสาวที่ตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่เราไม่รู้จักแล้วก็เราเนี่ยจะต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้แต่ว่าในการหาทางออกจากที่นั่นนะครับเราเนี่ยจะต้องแก้ไขปริศนาไปด้วยแล้วก็สามารถใช้พลังแห่งกาลเวลาได้ด้วยในการหยุดเวลาในการดำเนิน quest นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะมีน้องเหมียวที่จะมาเล่นกับเราด้วยนะครับในการดึงความสนใจหุ่นยนต์ที่จะไล่ล่าเราอยู่นะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่มีปริศนาให้เราได้เล่นกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ด่านภายในเกมเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างมีความสวยงามมากๆตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นฟรีได้ในด่านแรกนะครับแล้วก็ด่านต่อไปเนี่ยจะเป็นเสียตังค์นะครับสำหรับใครที่อยากไปทดลองเล่นก่อนก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นกันได้ตัวเกมเขาจะทำออกมาได้ดีเลยนะครับเนาะเกมภาคต่อกันอีกแล้วอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Saga Frontier ทู Remaster ตัวเกมนี้ก็เป็นเกม Remaster นะครับต้องบอกเลยว่าเกม Remaster จะเพิ่มกราฟิกให้มันสวยเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายในส่วนนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับสงครามที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับสงครามนี้ให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆเพราะตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมเนื้อเรื่องเนาะแล้วก็ผสมแนวการต่อสู้แบบแนว turn-based เข้าไปด้วยนะครับมีทั้งการจัดทีมตัวละครแล้วก็มีทั้งการไปผจญภัยในสถานที่ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันกราฟิกนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นกราฟิกแนวยุคแปดสิบยุคเก้าสิบหน่อยๆมันจะเป็นแบบแนว artwork หน่อยๆด้วยตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังค์นะก็ราคามันจะแพงอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากซื้ออยากเล่นจริงๆนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อแล้วก็ลองเล่นกันได้หรือว่าใครที่อยากรอมาลดราคานะครับก็สามารถลองลดราคาก่อนได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมเล่นชิวๆเกมหนึ่งสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Animal Friend versus Zombie นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Tower Commander หรือว่าเกมแนวสร้างหอคอยสู้กับซอมบี้นั่นเองแต่ว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นสัตว์ที่จะเป็นผู้บัญชาการในการต่อสู้กับซอมบี้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆแค่เราเนี่ยจะต้องอัปเกรดหอคอยของเราให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหรือว่าให้มีความสามารถที่เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆเนาะยิ่งเราเล่นด่านไปเยอะเท่าไหร่ตัวของซอมบี้หรือว่าตัวของเราศัตรูเองเนี่ยก็จะมีความสามารถที่เก่งขึ้น เรื่อยๆเนาะแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้ แล้วก็ติดเครื่องได้ดีมากๆนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยทีเดียว ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า จะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม